หลังจากที่เมื่อคืนนั้นมีสปอยมังงะนั้นหลุดมาแล้ว แต่ว่าในตอนนี้นี่ก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมนะฮะ เกี่ยวกับสปอยในตอนล่าสุดที่ได้มีการหลุดออกมา เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตเล็กน้อยนะฮะ เกี่ยวกับเนื้อหาสปอยในตอนที่ หนึ่งหนึ่งสามหก ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าเหล่าคนยักษ์ พวกเขามีความเชื่อนะว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์เป็นเทพแห่งการปลดปล่อยตามตำนานที่เราได้รู้กัน แต่ว่าก็จะมีคนยักษ์บางส่วน ที่พวกเขานั้นเชื่อนะว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์เขานั้นคือเทพแห่งการทำลายล้าง แล้วก็จะได้มีการเปิดเผยในเรื่องราวของเจ้าชายโลกิที่ฆ่ากษัตริย์ฮาราและเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้น ในเหตุการณ์เมื่อหกปีก่อนพรมแดงแชงคูดเขานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็หยุดเจ้าชายโลกิเอาไว้ โซโลนั้นก็เลยสงสัยนะว่าโลกิเขานั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน โดยในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวเพิ่มเติมที่บอกนะว่า ในตอนนี้ลูฟี่และก็นามิเนี่ยได้นำกุญแจที่ปล่อยตัวโลกิออกมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะปลดปล่อยโลกิออกมาหรือเปล่า แต่ว่าสปอยที่ได้มีการอัปเดตนะบอกนะว่าโซโลเนี่ยเขานั้นกลัวนะว่าลูฟี่นั้นจะถูกหลอกโดยคำพูดที่โลกินั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแชงค์แล้วก็รู้ด้วยนะว่าแชงค์นั้นอยู่ที่ไหน โซโลนั้นก็เลยขอตามไปด้วยแต่ว่านามิเนี่ยเธอนั้นกลัวนะว่าลูฟี่และก็โซโลการที่สองคนนี้ไปด้วยกันเนี่ยมันจะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นจากลูฟี่หรือไม่ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็อาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าโซโลนั้นหลงทาง แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่โลกิซึ่งในตอนนี้คนปริศนาสวมผ้าคลุมทั้งสองคนเนี่ยพวกเขานั้นมาอยู่ต่อหน้าโลกิเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยพวกเขานั้นมาตามหาโลกิเพราะว่าพวกเขาต้องการจะรับโลกินั้นเข้าเป็นสมาชิกของภาคีอัศวินเทพ แต่ว่าโลกินั้นปฏิเสธ ในตอนนั้นกุนโกะหญิงสาวที่สวมผ้าคลุมเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของเธอนะฮะในการใช้ผ้าพันแผลที่แขนเสื้อโจมตีเข้าใส่โลกิแต่ว่าโลกิเนี่ยก็ได้สั่งให้หมาป่ายักษ์โจมตีเข้าใส่ทั้งสองคนนั้น แต่ว่าหมาป่าตัวนั้นเนี่ยก็ถูกกุนโกะใช้ผ้าพันแผลจับมันขึงแล้วก็ตึงเอาไว้ชายผู้มีหน้าตาเหมือนกระแสงเขานั้นก็เลยถามโลกินะว่าถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยช่วยหมาป่าตัวนี้แล้วก็ปล่อยมันไป แกจะยอมเปลี่ยนใจเข้าภาคีอัศวินเทพหรือเปล่า โลกิก็เลยพูดกับหมาป่ายักษ์นะว่า หากว่านี่คือชะตากรรมของแกเนี่ยก็ขอให้แกได้ตายอย่างสงบนะเพื่อน นักรบที่แท้จริงเนี่ยจะไม่มีทางมาบ่นเรื่องความตายเด็ดขาด และฉันจะใช้ความโกรธแค้นนี้ทำลายโลกทั้งใบให้ย่อยยับ และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยอัปเดตในตอนนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ